อันนี้หนุ่มวัย 43 ปีนอนตายคากระท่อมกลางทุ่งนา คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากหัวใจล้มเหลว หรือว่าช็อกนั่นเองนะครับ หลังจากดื่มเหล้าหนัก ประกอบกับอากาศที่หนาวเหน็บ เกี่ยวกับเรื่องนี้ เมื่อคืนที่ผ่านมาเวลาประมาณ 1 ทุ่ม เจ้าที่หน่วยกู้ภัยเข้าตรวจสอบเหตุมีคนตาย ในบ้านนะเป็นบ้านเดียวที่ก่อด้วยอิฐ ก็มุงสังกะสีอย่างดีในพื้นที่อำเภอ นางรองจังหวัดบุรีรัมย์ พบร่าง นายตรีเนตรอายุ 43 ปีนอนเสียชีวิตในมุ้ง สภาพก็นอนหงายใส่กางเกงในตัวเดียว มีผ้าห่มแต่ก็ห่มครึ่งท่อน ไม่พบบาดแผลแต่อย่างใด มีขวดเหล้าขาววางอยู่ใกล้ๆตัว คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไว้ขึ้นอืดแล้วไหม น่าจะเสียชีวิตมา วันสองวันแล้วแหละ สอบถามนายคำผอง อายุ 80 ปี พ่อของผู้ตายก็เล่าว่าปกติลูกชายก็อาศัยอยู่คนเดียว ไม่มีลูกไม่มีเมีย มีอาชีพรับจ้างทั่วไป แต่ก็ชอบดื่มสุราเป็นอาจิน บ่มีลูกมีเมียก็สิกินเหล้าขาวซุมื้อ หันบ่กินมันก็นอนบ่หลับ จนกระทั่งมีชาวบ้านมาบอกผู้เป็นพ่อว่า ลูกจะตายแล้วเด้อว่าซั่น ก็มีบ้านใกล้เรือนเคียงอยู่แถวนั้น เขาก็คงจะเห็นว่า นายตรีเนตรไม่ออกมาจากบ้าน2 วันแล้ว เขาก็เลยไปส่องดูผลปรากฏว่าขึ้นอืด ก็เลยมาบอกพ่อของเขา บอกเจ้าที่ให้ไปตรวจสอบ ก็รู้จากชาวบ้านนี่แหละว่าลูกชายตายแล้ว พ่อบอกว่าส่วนตัว น่าจะเกี่ยวกับการดื่มสุราหนัก ประกอบกับช่วงที่ผ่านมาอากาศมันก็หนาวเย็น และลูกเคยพูดกับพ่อว่าเป็นภูมิแพ้ เป็นหอบเป็นหืด แต่ไม่ยอมรักษา ดื่มแต่สุราเป็นอาจิน คือก็เห็นมันไปโรงพยาบาลอยู่ แล้วเคยพูดกับพ่อว่า ผมเป็นหืดเป็นหอบ เอาหืดหอบก็ไปกินเหล้าขาว ในที่สุดลูกชายก็เสียชีวิตหายใจบ่ทันครับ น่าจะเกิดจากโรคประจำตัวนะครับ บวกกับอากาศหนาวกินเหล้าเยอะ นายตรีเนตรอายุ 43 ปีเท่านั้นเห็นบ่ อย่างเมื่อเช้านี้ก็นายสัตวแพทย์ ประจำอยู่ที่ไหนอะชัยวานอำเภอชัยวาน จังหวัดอุดร บ้านเกิดอยู่กูทองไม่ใช่กูแก้วนะครับกูแก้ว ของอุดรนะครับ แกก็ป่วยปีที่แล้ว บอกว่าจู่ๆนี่ กล้ามเนื้อก็อักเสบที่คอ หันซ้ายหันขวาก็ลำบาก แล้วก็มีอาการชักกระตุก ก็รักษาที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรก็ไม่หาย ก็เลยมารักษาที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ก็ยังไม่หายดี แต่ก็พอบรรเทาเบาบาง พอดีจะครบวันเกิดแกวันที่9ที่ผ่านมา พอคืนวันที่8แกชักกระตุกตกลงไปในหนองน้ำ เป็นหนองน้ำที่อำเภอไชยวานนะครับ เสียชีวิต นะอีกชั่วโมงเดียวแกก็จะถึงวันเกิด แกตาย5 ทุ่ม ของวันที่8พอ6 ทุ่มก็เป็นวันที่9ไง แกก็มาเสียชีวิตก่อนที่จะถึงวันเกิดเพียง1 ชั่วโมงเพิ่นก็เลยตีว่า ตาย คล้ายวันเกิดตายวันเกิด ครบ37 ปี มีลูกน้อยลูกชาย5 ขวบ ครอบครัวก็อบอุ่นเมียก็งาม พ่อแม่เพิ่นก็โอ้ยเนาะฟูมฟากลูกเรียนจบสัตวแพทย์ ในที่สุดก็มาเสียชีวิต ทั้งที่อายุก็ยังน้อยอยู่นะครับ เอาก็เอาเป็นว่าพี่น้องก็ดูแลสุขภาพ ให้ดีที่สุดมีเวลาก็ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้ครบ5 หมู่ อากาศเย็นๆหนาวๆแบบนี้ก็อย่าดื่มหลายพี่น้องเอาพอดีพองามครับ อย่าดื่มจนถึงขั้นช็อกตายแล้วครับ